เป็นหยังสาเหตุหยังอ้ายถึงเลิกกับกะรอก กะรอกถึงบ่มักอ้าย น้องได้ยินน้องถามอ้ายตรงๆเด้อน้องได้ยินกะรอกสอนสู่ฟังว่าอ้ายเอาบ่หยุดบ่หย่อนว่าคืนหนึ่งเจ็ดแปดเทื่อจงบ่ได้นอนว่าแม่นอีหลีบ่เห็นกะรอกสอนสู่ฟังดอกแต่น้องก็คือสิบ่เชื่อดอกก็เลยถามอ้ายแม่นอีหลีบ่นะ
นี่แหละครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สาวลาวยกมาบอกเลิกกับหนุ่มไทยนะครับนะ ก็เรื่องนี้แหละครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มักยกขึ้นมาอ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เป็นหยังผมจึงหยิบยกขึ้นมาเว้า ก็เพราะว่า ผมบ่อยากให้หนุ่มไทยแต่งดองแพงนะครับกับสาวลาวพวกแม่ฮ้าง หรือสาวโสดนี่ครับ เกินห้าสิบล้านกีบ หรือประมาณ เจ็ดแปดหมื่นบาทก็ถือว่าสูงสุดแล้วครับถือว่าแพงแล้วครับ ยุคสมัยนี้นะครับ ทองคำหนึ่งบาทกับเงิน เจ็ดแปดหมื่นบาทนี่ถือว่าแพงแล้วครับนะ เนี่ยบางคนแต่งกันไปก็อยู่บ่ยืดแบบนี้แหละครับ แต่งกันไป สี่ห้า เดือนอยู่บ่ยืดนี่ก็เสียดายเงินแสนสองแสนกว่าซื่อๆนะครับ อย่างหัวหน้าลูกพี่คนอุบลนี่เพิ่นก็นี่แหละครับเป็นอาชีพ รับจ้าง เหมาสายเคเบิลนะครับรายได้เพิ่นก็ตกมื้อละ พันห้าร้อย สองพัน นะครับ เอาสาวลาวคนนี้แหละครับมาทำงานนำ ไปหมั่นไปขอแล้วก็เอาเอามาทำงานในไทยนำ ให้ค่าแรงมื้อละห้าร้อยนะครับ อยู่นำกันใน สี่ห้า เดือนก็ บอกว่าจะกลับบ้านไปเยี่ยม พ่อแม่ เยี่ยมลูกกลับบ่กลับมาหาเพิ่นนะครับ ถ้าบอกเลิกดีๆเพิ่นก็จะบ่เสียใจนะครับนะ อดีตคลิปที่ผมลงไปเรื่องนี้ก็ โดนแล้วครับ แต่ว่าเป็นหยังจึงหยิบเรื่อง หยิบยก คำเว้า ของเพื่อนบ้านมาลงมือนี้กะเพราะว่าจะดึงสติ สาวลาวและหนุ่มไทย บ่อยากให้หลอกต้มกันนะครับเอาเหตุผลเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับนะ ว่าเซิงบ่เก่งบ้างเอาบ่เก่งบ้างนะครับ เอามายกเป็นตัวอย่างให้เลิกมันบ่ บ่ถูกต้องครับ เพราะว่าผมก็เห็นคอนเทนต์ที่เขาถ่ายทำกันบ่ว่าตู้ก้อนตู้ผ้านะครับเอามือละเจ็ดแปดเทื่อ นะครับ สาว หน้าคนนี้เห็น เขาเว้ากันจังซั่นก็ดีนี่แหละครับ ผมบ่มั่นใจว่าฝั่งสปป.ลาวบอกเลิกกันง่ายแบบนี้หรือยังครับหรือจังใดล่ะผู้ใดฮู้ก็บอกได้ครับ เอฟ ซี เอาเหตุผลในการเซิงบ่เก่งบ้าง ไปจังซั่นจังซี่บ้างมาเลิกมาหยังกันนะครับคนไทยงงนะครับเหตุผลแบบนี้นะครับนะ เซิงดูบ้างนะครับเอาหลายพร้อม มาเลิกมาอ้างเหตุผลต่างๆนานาบอกเลิกนะครับ คนเฮาคันที่อยู่กันบ่ได้บอกเลิกตรงๆนะครับนะ เพราะว่ามันคนละประเทศบ่ได้จดทะเบียนอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อรับบ่ได้ก็ เลิกกันแล้วครับแต่ว่าคันเลิกกันแบบนี้ก็ บางคนก็คิดว่าโอ้แต่งเอาค่าดองบ่เพิ่นว่า ผมจึงหยิบยกเรื่องนี้มาเว้าว่าจะบ่ให้แต่งหลายนะครับ บางคนก็ อ่าคนก็อ้างว่า คนก็กล่าวหาว่าแต่งเอาค่าดองค่าสินสอดได้กับแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีหนุ่มไทยคนใดคนหนึ่งหรือหลายๆคนก็ไปแต่งกับสาวลาวนี่ ห้าสิบล้านกีบหรือร้อยล้านกีบ ทองคำหนึ่งบาทหรือทองคำสองบาท แต่งกันแค่สองสามเดือนสาวลาวหนีมาเลิก เลิกล่ากันหลบหนีหนุ่มไทยไปนี่ แย่ได้ครับ สุขภาพจิตเสียเลยครับแบบนั้นถือว่าเขาเอ่ยยังไงถือว่าหาเงินแบบนี้เลยนะครับนะ อันนี้ผมบ่ได้กล่าวหาไผนะครับผมยกตัวอย่างมาเว้า นะครับ อย่างสาวน้องคนนี้กะ หนุ่มไทยเขามาแต่งมาขออย่างดีได้ครับ เขาไปอยู่นำกันอย่างดีนะครับสี่ห้าเดือนเขาไปหางานทำอย่างดีนะครับ นายก็อยู่บ่ได้ กลับมาไทบ้านมันก็บอก ก็เล่าให้ฟังอ่าน้องเขาก็ไปเว้าพื้นหนุ่มไทยแล้วบ้านี้ นะเลิกกันก็เพราะเอาดูเซิงดู บางคนก็บอกว่าเอากันแบบบ่เซิงก็มีนะครับมันหลายอย่างนะครับนะ เหตุผลเล็กๆน้อยๆแบบนี้บ่ควรที่จะมายก มายก ตัวอย่างหรืออ้างเหตุผลในการเลิกล่ากันนะครับ มันบ่น่าถูกต้องหรือท่านผู้ชมว่าจังไดครับคิดคือผมบ่ เหตุผลในการเลิกล่ากันหนึ่งบ่มีเงินใช้นะครับนะ สองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดยาเสพติดเออ สามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวบ่ทันเลิกกันเนี่ยมันเหตุผลสมควรครับคันบอกเลิกแบบนี้นะครับนะ อันนี้หนุ่มไทยพามาหางานทำได้เดือนละเกือบหมื่นกว่าบาทมื้อละห้าร้อยก็ตกเดือนละหมื่นห้าด้วยครับนะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับจึงหยิบยก คำเบ้าคลิปเสียงเล็กๆน้อยๆมาดึงสติหนุ่มไทย สำหรับที่อยากไปจีบสาวลาวนะครับ ให้เบิ่งดีๆนะครับนะเหตุผลที่เขาอ้างเลิกลึกๆนั่นมันบ่แม่นเรื่องบนเตียงหรอกครับ นะครับบ่ได้ว่าเซิงดูก็เลิกบ่ได้ว่านะครับนะ มันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งคบซ้อน มีคบซ้อนหรือบ่ทันเลิกกับหนุ่ม ลาวจริงๆนะครับหรือว่ามีคุยหลายคนนะครับ คลิปผมเฮ็ดไปเมื่อวานก็ นั่นแหละครับคุยหลายคนก็เลยบอกเลิกกันโดยปริยาย ผมก็เลยอยากหยิบยก ในฐานะผมเฮ็ด คลิปคอนเทนต์ เปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทย ผมบ่ได้มีอคติต่อสาวลาวหรือหนุ่มไทยคนใดทั้งสิ้น หยิบยกเรื่องต่างๆขึ้นมาเว้านี่ก็อยากเตือนสติกันนะครับเพราะว่าสาวลาวเปิดใจหลายคน หลายรุ่นหลายวัย หนุ่มไทยมาเห็นคลิปใหม่ๆกันข่าวใส่โดใส่เฮ้ย เขาเปิดใจหาคู่นี่ว่า ต้องขอไลน์ขอเบอร์เขาไปจีบนะพ่อบูฮูอีโนอีนี่นะครับว่าเขาเปิดใจหาอย่างนะครับบางคน บางคนเขาบ่ได้เปิดใจหาคู่ บ่ได้เปิดใจหารัก บ่ได้เปิดใจหาความรักสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว แต่เขาเปิดใจหาเงิน คนเขามาเบิ่งคลิป คอนเทนต์สาวลาวเปิดใจใหม่ๆอาจจะบ่รู้ ผมก็ต้องทำคอนเทนต์ เพื่อค้านอำนาจตอบโต้ไป บางคนอาจจะไม่เห็นคลิปผม ก็ที่เป็นยกตัวอย่างไปประกอบกันได้ว่าเออจะจีบสาวลาวดีบ่จะฮักสาวลาวดีบ่ จะจีบคนใดได้แน่นะครับ คนใดเคยมีประวัติในการหลอกลวงผมก็เอามาเว้านะครับ บางคนผมเอามาเว้า อ่าหนุ่มไทยเฮาก็บ่พอใจก็มีนะครับ สาวลาวก็บ่พอใจก็มี แต่ว่าผมก็จำใจต้องเว้านะครับนะเพราะว่าหลอกต้มกันมันเบิดหลักหมื่นหลักแสนนะครับเงินมันหายากนะครับนะ คลิปผมนี่สกัดหนุ่มไทยหลายๆคนเติบนะครับที่โอนเงินไปหลัก พันหลักหมื่นหลักแสนนี่ บางคนมาเห็นบางคนมาเห็นคลิปผมโอ้ แต่เห็นคลิปเฮฟวี่ตักเตือนแต่แรกผมคงสิบ่โดนเป็นแสนนี่แหละครับมันมีนะครับนะ เพราะเพราะฉะนั้นถึงยอดไลค์ยอดวิวบ่มี ช่วงนี้ผมก็ต้องเว้าไปเรื่อยๆนะครับนะ ถ้าถ้าผมต้องการยอดไลค์ยอดวิวผมเฮ็ดคอนเทนต์แบบเกาะกระแสแบบดังๆมันก็มีแหละครับยอดไลค์ยอดวิวคลิปละหมื่นสองหมื่น อันนี้ยอดไลค์ยอดวิวคลิปละห้าร้อยคลิปละพัน เพราะฉะนั้นผมต้องเว้าเพราะกระตักเตือนกันนะครับนะบ่ได้ไปหลอกไผนะครับมันบาปเป็นเวรเป็นกรรมนะครับ บางคนหนุ่มไทยมีลูกมีเมียก็ไปหลอกสาวลาวก็บ่ถูกต้อง บางบางคนสาวลาวมีผัวมีลูกอยู่บ่ทันเลิกกัน ติดคุกติดตารางก็จะเปิดใจหาเงินหาทองก็เข้าใจได้นะครับนะแต่ว่าก็บ่สมควรเฮ็ด ถ้าโสดจริงๆถ้าอยากได้ผัวไทยสามีจริงๆก็มาเปิดใจได้นะครับผมก็บ่ได้เว้าได้ว่านะครับนะ ผมก็สิบ่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาเว้านะครับ เพราะฉะนั้นสาวลาวหนุ่มไทยให้ฮักแพงกันนะครับอย่าหลอกอย่าต้มกัน คันว่าบ่เอาก็บอกกันแต่แรก เป็นพี่เป็นน้องให้โอนเงินแบบพี่แบบน้องแบบลูกแบบหลานนะครับ ถ้าบ่ฮักกันก็ต้องถ้าถ้าบ่ฮักกันก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ถ้าฮักกันก็ซอยเหลือกันไป เข้าไปแต่งดองกันได้นะครับนะผูกคอผูกแขนเอาค่าดองสมมาพาควรตามประเพณีฮีตคองไทยลาวนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยคนที่เขามาเบิ่งใหม่ๆนะครับนะ จีบสาวลาวที่แต่งดองกับสาวลาวก็คิดให้ดีนะครับ ถ้าค่าดองมันเกินแสนหรือห้าสิบล้านกีบก็คิดว่าเออมองโลกในแง่ร้ายไว้นิดนึงก็ดีนะครับเขาสิแต่งเอาเงินกูบ่เขาสิแต่งเอาทองกูบ่แต่งแล้วอยู่นำกูได้จัก สองสาม เดือนก็สิหนีบ่ต้องคิดแบบนี้ให้มันยากไว้ครับมันจังสิง่ายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับที่เอาคลิปเสียงมาเว้านะครับนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนสวัสดีครับ